สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอสังหาหวานหมูกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่า week ที่ผ่านมานะคะ หวานเห็นโพสต์ที่ owner หรือว่าเจ้าของทรัพย์สินนะคะ ไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะคะ กับปัญหาเรื่องผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่า หลายๆคนนะคะ หวานก็สงสัยว่าทำไมถึงสามารถปล่อยให้ทางผู้เช่านะคะเขาค้างค่าเช่าได้ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน เอาจริงๆนะคะ หวานจะบอกว่าเราสามารถจัดการผู้เช่าได้นะคะ ตั้งแต่เดือนแรกที่เขาไม่จ่ายค่าเช่าแล้วค่ะ เรานะคะไม่ควรปล่อยปละละเลยในการทำให้ผู้เช่าเหล่านี้ค่ะเขาไม่จ่ายค่าเช่าตั้งแต่เดือนแรกค่ะ ยิ่งเราแก้ไขปัญหาได้เร็วเท่าไหร่นะคะ ปัญหาที่ลุกลามนะคะ ก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นค่ะ ซึ่งโพสต์ต่างๆที่หวานได้เห็นในวีคที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพอเขาไม่จ่ายค่าเช่าค่ะ ทางผู้เช่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการอย่างไร เขาก็ไปปรึกษาตำรวจนะคะ ในการที่จะค่อยเป็นค่อยไปในการจัดการปัญหาเหล่านี้นะคะ ซึ่งมี2โพสต์ที่หวานเห็นนะคะ เข้าไปเมื่อสายไปแล้วค่ะ คือห้องเละมากๆ ห้องนี้นะคะ ก็มีอยู่ห้องนึงที่หวานเห็นนะคะ ก็คือทางผู้เช่าค่ะ เขาเปลี่ยนกุญแจเขาเปลี่ยนรหัสในการเข้าห้องพักนะคะ มีหนำซ้ำค่ะ ก็จะมีอีกห้องนึงที่เขาเพิ่ม digital door lock นะคะสำหรับประตูห้องนอนด้วยค่ะ คือโดยปกติในห้องนอนนะคะ เราก็จะไม่ได้มีกุญแจอะไรที่ล็อกอย่างเป็นทางการ มันก็จะเป็นกุญแจธรรมดา จะเป็นลูกบิดที่เข้าห้องธรรมดานะคะ แต่ว่าผู้เช่ารายนี้ค่ะ เขาเปลี่ยนกุญแจเข้าห้องนอนของเขานะคะ กลายเป็น digital door lock มีรหัสเข้าห้องก่อนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคือทางเจ้าของห้องค่ะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในห้องนอนตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งทั้งสองกรณีที่หวานเห็นนะคะ ห้องถือว่าพังยับเยินเลยนะคะ เพราะว่าทางผู้เช่าค่ะ มีการติดกระจก มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง layout ภายในห้องนะคะ มีการเจาะผนัง มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมที่ทางเจ้าของห้องเขาไม่ได้อนุญาต หรือเจ้าของห้องเขาก็ไม่ได้อยากให้มีการตกแต่งห้องประเภทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การแก้ไขปัญหายิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ วันนี้ค่ะหวานเอา 9 ขั้นตอนนะคะ ในการปฏิบัติถ้าสมมุติผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่ามาฝากกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการแจ้งเตือนผู้เช่าค่ะ ถ้าสมมุติถึงกำหนดในการชำระค่าเช่าแล้วนะคะ ทางผู้เช่าเขาอาจจะยังไม่ได้ชำระมานะคะ เราในฐานะเจ้าของห้องมีสิทธิ์ที่จะส่งข้อความไปหรือว่าแจ้งเตือนชำระค่าเช่านะคะ โดยปกตินะคะ ที่หวานใช้ก็จะเป็นวันนี้เป็นวันที่ 30 ครบกำหนดในการชำระค่าเช่าแล้ว ถ้าสมมติผู้เช่าชำระค่าเช่ามาแล้ว อย่าลืมส่งสลิปหรือส่งหลักฐานในการชำระค่าเช่ามาที่แชทส่วนกลางตรงนี้ด้วย มันก็จะดูเหมือนเป็นข้อความปกติที่เราใช้แจ้งกับทางผู้เช่านะคะ โดยในก็คือเราอยากจะเตือนผู้เช่าว่าไม่ให้เขาลืมว่าวันนี้มันเป็นวันครบกำหนดชำระค่าเช่า ให้เขาชำระค่าเช่ากับเราด้วยค่ะ ซึ่งการส่งการแจ้งเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีค่ะ การส่งอีเมลหรือส่งไลน์เตือนผู้เช่านะคะ เกี่ยวกับการครบกำหนดชำระค่าเช่า หรือการค้างชำระค่าเช่านะคะ โดยระบุวันที่ครบกำหนดและจำนวนเงินที่ต้องชำระ หรือจำนวนเงินที่ค้างชำระอยู่ค่ะ หรือเพิ่มเติมนะคะ เราก็อาจจะโทรศัพท์เตือนทางผู้เช่าค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าทางผู้เช่านะคะ ได้ รับทราบเกี่ยวกับการชำระค่าเช่า หรือการค้างชำระค่าเช่าในวันนี้ด้วยค่ะ 2 คือเรื่องของการตรวจสอบสัญญาเช่าค่ะ ในการปล่อยเช่านี้นะคะ สัญญาเช่าค่ะ ไม่ได้มีสัญญาที่เป็นมาตรฐานหรือสัญญาส่วนกลางที่หลายๆ คนจะใช้นะคะ คือสัญญาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสัญญาที่ทางเอเจนต์เอามา หรือเป็นสัญญาที่ทางเจ้าของห้องนะคะเขาร่างออกมาเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการปล่อยเช่าคอนโดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกลับมาดูสัญญาของเราเองที่เรามีต่อผู้เช่านะคะ ว่าเรามีกฎระเบียบหรือมีข้อตกลง หรือมีลำดับในการจัดการอะไรบ้างค่ะ เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่อยู่ในสัญญาเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งเราจะต้องตรวจสอบข้อกำหนดในสัญญาเช่านะคะ ว่าเราได้มีข้อตกลงหรือข้อบันทึกร่วมกันเกี่ยวกับการชำระเงินล่าช้าหรือการค้างชำระไว้อย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบถึงสิทธิและข้อกำหนดที่ผู้เช่าจะต้องพึงปฏิบัติ หรือแม้แต่ข้อพึงปฏิบัติสำหรับเจ้าของทรัพย์สินหรือผู้ให้เช่าเองค่ะ 3 คือเรื่องของการเจรจากับผู้เช่าค่ะ ถ้าสมมติผู้เช่าเนี่ยเขาไม่มีความสามารถในการจ่ายชำระได้ตรงเวลาจริงๆ เราก็อาจจะเปิดใจคุยกับผู้เช่านะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและมันมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ ถ้าสมมติไม่มีโอกาสในการแก้ไขปัญหาเลย หรือเขาบอกว่าเขาตกงานแล้วเขาไม่มีโอกาสในการชำระเงินแล้วเขาไม่สามารถที่จะหาเงินมาได้แล้ว เราก็สามารถจบสัญญากับเขานะคะ คุยกันเป็นข้อตกลงกันว่าถ้าจบสัญญาตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็จะเป็นการตกลงกันโดยดีนะคะ แต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขามีปัญหาว่าเขาได้รับเงินจากทางลูกค้าล่าช้าไปนิดนึงเขามีความสามารถในการชำระอยู่นะ แต่ว่าอาจจะช้าไป 3 วัน 5 วันอย่างนี้คือจะสามารถเจรจาได้หรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะแล้วแต่ว่าเราสามารถยอมรับเงื่อนไขของทางผู้เช่าได้หรือไม่นะคะ คือถ้าสมมุติยอมรับได้นะคะ หวานจะแนะนำให้เขียนเป็นข้อตกลงนะคะ หรือร่างสัญญาเขียนขึ้นมาง่ายๆเลยค่ะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่มีการตกลงอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากในสัญญาบ้าง ทางที่ดีนะคะ เราก็ควรลงบันทึกไว้นะคะว่าในวันนี้คือทางผู้เช่าเนี่ยไม่สามารถชำระค่าเช่าได้ตรงตามกำหนดหรือครบในวันที่ครบกำหนดชำระนะคะ ทางผู้เช่าค่ะมีความประสงค์ที่จะชำระส่วนที่เหลือ หรือชำระค่าเช่าสำหรับเดือนนี้เนี่ยภายในวันที่เท่าไหร่ โดยทางผู้ให้เช่านะคะ ก็จะไม่ได้มีการคิดค่าปรับ หรือถ้าคิดค่าปรับเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ถ้าสมมติผู้เช่าไม่ได้ทำตามข้อตกลงในสัญญาฉบับนี้ ก็ถือว่าสัญญาเป็นอันโมฆะผู้เช่าค่ะ ควรที่จะย้ายออกจากห้องภายในวันที่เท่าไหร่ และเราค่ะในฐานะเจ้าของห้องค่ะ มีสิทธิ์ที่จะเข้ายึดห้องคืน โดยที่ผู้เช่าค่ะไม่ถือว่าเป็นการบุกรุกสิทธิของผู้เช่าค่ะ ซึ่งในข้อกำหนดเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่ามีข้อความที่ครบจบตรงประเด็นนะคะ คือถ้าสมมุติทางผู้เช่าค่ะ เขาไม่ชำระในวันที่เขาตกลงไว้นะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเอาห้องเราคืนโดยที่เราไม่ผิดกฎหมายเรื่องของสิทธิคุ้มครองผู้เช่าด้วยค่ะ 4 คือการกำหนดเส้นตายในการชำระค่าเช่า อย่างที่บอกไปข้อเมื่อกี้นะคะ คือถ้าสมมุติเรามีการเจรจา หรือมีการผ่อนผันให้กับทางผู้เช่านะคะ เราก็ควรระบุวันที่ลงไปให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขาจะต้องชำระภายในวันที่ 15 นี้เท่านั้น ถ้าไม่เป็นไปตามนี้ถือว่าผิดสัญญาและถือว่าสัญญานี้เป็นอันโมฆะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะวันแนะนำให้ระบุเป็นวันที่ลงไปในสัญญาเลยค่ะ ซึ่งการกำหนดเส้นตายใหม่สำหรับการชำระค่าเช่าและแจ้งผู้เช่าให้ชัดเจนเกี่ยวกับผลที่ตามมาหากไม่ชำระภายในวันที่กำหนดนะคะ ก็โดยที่เราจะต้องอ้างอิงถึงข้อกำหนดภายในสัญญาที่ทำร่วมกัน แล้วก็สิทธิต่างๆที่ผู้ให้เช่าหรือเจ้าของทรัพย์สินพึงทำได้ค่ะ 5 ค่ะ คือการส่งคำเตือนทางกฎหมายค่ะ ถ้าสมมุติเราเจรจาแล้วยังไม่ส่งผลนะคะ การส่งจดหมายคำเตือนทางกฎหมายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ คือหากผู้เช่านี่ยังไม่ชำระค่าเช่า เราก็สามารถส่งจดหมายคำเตือนทางกฎหมายที่ระบุผลกระทบทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่นการฟ้องร้อง การขับไล่ หรือเป็นการทวงสิทธิของเจ้าของทรัพย์สินที่มีระบุไว้ในสัญญาที่ทำร่วมกันค่ะ 6 คือการปรึกษาทนายความค่ะ การปรึกษาทนายความนะคะ ถ้าหากปัญหายังคงอยู่ค่ะ การปรึกษาคุณตำรวจและปรึกษาทนายความนะคะ ที่เชี่ยวชาญทางด้านอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนทางกฎหมายที่ถูกต้องในการพึงปฏิบัตินะคะ เพราะว่าสัญญาของแต่ละคนค่ะ ก็จะมีใจความที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาสัญญาที่เราทำกับทางผู้เช่านะคะ ไปปรึกษาทนายความค่ะ เขาก็จะมีวิธีการและก็มีทางออกให้กับเราที่ตรงเฉพาะกับสัญญาของเรา ตรงเฉพาะกับเคสของเรา แล้วก็เราก็สามารถปฏิบัติแล้วก็ทวงสิทธิของเจ้าของห้องกลับคืนมา โดยที่เราก็ไม่ผิดกฎหมายข้ออื่นๆด้วยค่ะ 7 คือการยื่นฟ้องร้องขับไล่ค่ะ การยื่นฟ้องร้องขับไล่นะคะ หากการเจรจาแล้วก็คำเตือนทางกฎหมายไม่เป็นผลค่ะ เราอาจจะต้องดำเนินการยื่นคำร้องขับไล่นะคะ ตามกฎหมายที่บังคับใช้ในพื้นที่ที่คอนโดของเราตั้งอยู่นะคะ การดำเนินทางการกฎหมายนะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายที่ถูกต้องค่ะ เพื่อปกป้องสิทธิของเราแล้วก็เพื่อขับไล่ผู้เช่าออกจากทรัพย์สินของเราค่ะ 8 คือการจัดการทรัพย์สินหลังผู้เช่าย้ายออกค่ะ หากการฟ้องร้องเราเสร็จแล้วนะคะ หรือว่ามีการยอมที่จะย้ายออกของทางผู้เช่าแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาคือการที่เราเข้าไปจัดการทรัพย์สินของเราค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่การทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมทรัพย์สินที่อาจจะเกิดความเสียหายค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องตรวจสอบสภาพทรัพย์สินของเรานะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ ว่ามีความเสียหายตรงไหนบ้าง แล้วก็ดำเนินการซ่อมแซมตามความจำเป็นหรือความเหมาะสมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มทำการตลาดใหม่เพื่อทำการหาผู้เช่ารายใหม่ค่ะ 9 ค่ะ คือการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ หลังจากที่เรามีประสบการณ์ในการจัดการกับผู้เช่าที่ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือการเขียนระบุลงไปในสัญญาเพิ่มเติม คือต้องบอกก่อนว่าคือสัญญาเนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวนะคะ คือสัญญาเนี่ยทางเจ้าของห้องหรือเจ้าของทรัพย์สินสามารถเพิ่มรายละเอียดเข้าไป โดยที่รายละเอียดที่เพิ่มเข้าไปนะคะ ต้องดูว่าไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบทางผู้เช่ามากจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีการคุยกันกับทางผู้เช่าก่อนที่จะทำสัญญาก่อนที่จะลงลายมือชื่อในการยอมรับสัญญาฉบับนี้นะคะ ว่า ทางผู้เช่าเขายอมรับเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้หรือไม่ ถ้ายอมรับก็ทำการเซ็น แต่ถ้าไม่ยอมรับก็อาจจะมีการเจรจาแก้ไขสัญญาได้บางส่วน ซึ่งในกรณีนี้ค่ะ หลายๆ ครั้งที่หวานเห็นก็คือการเอาประสบการณ์ที่ได้พบเจอนะคะ มาเพิ่มเติมในสัญญา เช่น การระบุไปเลยว่าถ้าสมมุติทางผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่าภายใน 7 วันภายใน 14 วัน เมื่อครบกำหนดแล้ว ทางผู้ให้เช่าจะถือว่าการประพฤติแบบนี้ถือเป็นการบอกเลิกสัญญาได้ด้วย ซึ่งจะถือว่าสัญญาเช่าเป็นอันโมฆะนั่นหมายถึงว่าเราในฐานะเจ้าของห้องค่ะ ได้ทำการตกลงกับทางผู้เช่าไปแล้วว่าถ้าสมมติไม่จ่ายค่าเช่าในระยะเวลานี้จะถือว่าสัญญาเป็นอันยกเลิก เราในฐานะเจ้าของทรัพย์สินก็จะมีสิทธิ์ที่เราควรพึงกระทำต่อมาในสัญญา เพราะว่าสิทธินั้นนะคะได้ถูกกลับมาเป็นของทางเจ้าของทรัพย์สินแล้ว เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปจัดการทรัพย์สินของเรา โดยที่เราก็ควรให้ระยะเวลาที่เหมาะสมกับผู้เช่านะคะ ในการขนย้ายทรัพย์สินของเขานะคะ ออกไปจากห้องพักของเราด้วยค่ะวันยกตัวอย่าง 2 เคสนะคะ ที่ส่วนใหญ่หวานมักจะปฏิเสธผู้เช่าไปนะคะ ก็คือกลุ่มแรกที่ขอมาดูห้องแล้วย้ายเข้าอยู่เลยทันที การย้ายเข้าอยู่เลยทันทีนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการย้ายเข้าอยู่ที่กระทันหันฉุกละหุกเหมือนเขาหนีมาจากอะไรสักอย่างจากสักที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเป็นเคสที่กระทันหันขอเข้าอยู่เลยทันทีหวานก็จะสกรีนมากเป็นพิเศษ หรือแม้แต่จะไม่รับเข้ามาให้เป็นผู้เช่าของเรานะคะ เพราะว่าหวานก็มักที่จะตั้งข้อสังเกตไปว่าถ้าการย้ายแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีปัญหากับทางห้องเช่าเก่า หรืออาจจะมีปัญหากับที่เก่ามานะคะจำเป็นที่จะต้องหาห้องใหม่โดยทันทีนะคะ ซึ่งถ้าสมมติเป็นเคสที่เป็นผู้เช่าชาวต่างชาติเขาย้ายมาเมืองไทยแล้วเขาต้องการหาห้องพักแล้วอยู่เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติเป็นเคสที่ย้ายมาจากห้องอื่นๆ แล้วต้องการย้ายมาฉุกเฉินเนี่ยหวานก็จะไม่ค่อยรับค่ะ หรืออีกเคสหนึ่งค่ะที่หวานไม่รับเลยเด็ดขาดก็คือผู้เช่าที่มีการเจรจาต่อรองเงินวางมัดจำตั้งแต่วันแรกค่ะ คือถ้าสมมติมีการต่อรองว่าจากเงินมัดจำ30,000 คือเงินมัดจำ2เดือนนะคะ แล้วค่าเช่าห้องเราเดือนละ 15,000เนี่ยจากเงินมัดจำ30,000เนี่ยขอต่อรองเป็น 20,000 ได้ไหมหรือขอผ่อนชำระได้หรือไม่ ถ้าสมมติมากรณีนี้นะคะ คือหวานก็จะคิดว่าส่อแววที่เขาจะไม่ชำระค่าเช่าตรงเวลา หรือส่อแววที่จะมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหวานก็จะไม่รับโดยเด็ดขาดค่ะ และไม่รับเจรจาต่อรองเรื่องของค่ามัดจำเด็ดขาดค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสกรีนผู้เช่าเป็นลำดับแรกค่ะ คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราในฐานะเจ้าของทรัพย์สินค่ะมีโอกาสในการเลือกผู้เช่านะคะ ว่าถ้าผู้เช่ามีโอกาสที่จะทำห้องของเราเสียหายค่ะ เมื่อเราปล่อยเช่าไปแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะนอนไม่หลับไม่สนิทหรือว่ามีความเครียดมีความกังวลนะคะ หวานก็จะแนะนำว่าไม่ต้องปล่อยค่ะ แล้วเราก็รอเลือกผู้เช่าที่ดีกว่า แล้วก็ที่มีแนวโน้มที่จะดูแลรักษาห้องของเราดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ค่ะ ทางเจ้าของห้องค่ะ ควรที่จะสกรีนผู้เช่าในเบื้องต้นนะคะ เป็นลำดับแรกและทำโดยละเอียดและตั้งใจค่ะ ถ้าสมมติเราได้ผู้เช่าดีค่ะ การจัดการทรัพย์สิน การจัดการผู้เช่านะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายตามมาค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ